เปิดคลิปมาก็เสียงดังเลยนะครับ แต่ไม่ต้องตกใจนะ เพราะตอนนี้ผมอยู่ที่คาเฟ่ลับแห่งหนึ่งแถวพัทยานะครับ จะบอกว่าเรามาซ้ำเป็นรอบที่ 3 แล้วครับ วันนี้ก็ตั้งใจจะมาซื้อขนมปังอย่างเดียวเลย นี่คือคาเฟ่ที่ดูเหมือนจะธรรมดา แต่มันมีความไม่ธรรมดาซ่อนอยู่นะครับ ชื่อร้านเบคฮอกไกโดเป็นร้านที่ขายขนมปังฮอกไกโดแล้วก็เบเกอรี่ homemade นะครับ พี่เจ้าของร้านเขาลงทุนไปร่ำเรียนวิชาจากญี่ปุ่น จนได้สูตรขนมปังนุ่มๆ โดยเฉพาะโชกุปังและปังฮอกไกโดที่ใครได้กินแล้วจะติดใจนะครับ ร้านอยู่ถนนมาบยายเลีย 24 ก่อนถึงซอยหนองสมอ 12 นะครับ เห็นป้ายนี้แล้วก็เลี้ยวเข้ามาได้เลยข้างในมีที่จอดรถ นี่คือบรรยากาศบริเวณร้านก็จะมีรูปปั้นเทวรูปต่างๆใครสายมูก็มากราบไหว้ก่อนได้นะครับ ภายในนี้จะร่มรื่นมีที่นั่งกินหลายโต๊ะอยู่นะ ใครมาเนี่ยก็จะได้เจอบรรยากาศแบบนี้แหละครับ เพราะว่าเขาจะทำขนมอบกันใหม่สดใหม่อยู่ที่นี่ทุกวัน เรียกได้ว่าออกจากเตาก็ส่งถึงมือลูกค้าทันที และที่นี่ขนมราคาไม่แรงด้วยนะครับ และอร่อยทุกอย่างไม่ได้มานานนะครับ ตอนนี้เขาออกเมนูใหม่เยอะเลย อย่างขนมปังฮอกไกโดสังขยาใบเตย กินกับไอติมกะทินมสดฮอกไกโด อันนี้ก็ขายดีนะครับ เป็นปังฮอกไกโดย่างกับเนยสดจนหอม ข้างนอกผิวจะกรอบนิดๆ ย่างเสร็จแล้วก็จะหั่นเป็นชิ้นพอดีคำเสิร์ฟมากับสังขยาสูตรเข้มข้นจากใบเตยที่ทางร้านการันตีเลยว่าความหอมและสีเขียวมาจากธรรมชาติ คือใบเตยแท้ 100%นะครับ ขายเป็นชุดนะฮะ ชุดเล็ก 59 บาท ชุดใหญ่แบบนี้ก็ 79 บาท ได้ขนมปัง 3 ชิ้น ขนมปังข้างนอกก็จะกรอบ ยิ่งเอาไปย่างกับเนยเนี่ยมันยิ่งหอมอร่อยเลย แล้วก็สังขยาของเขาเนื้อจะเนียนมีความเข้มข้นกำลังดี หอมมันไม่หวานมากนะครับ จิ้มกับขนมปังแล้วอร่อยจนหยุดไม่ได้เลย นอกจากกินที่ร้านแล้วเขาก็จะมีแบบซื้อกลับบ้านด้วยนะ อันนี้เป็นโชกุปัง plain นะครับ เป็นขนมปังเปล่าแบบ original เลย เอาไปทำ toast ก็ได้ เอาไปปิ้ง เอาไปจิ้มนมหรือกินเปล่าๆก็ยังอร่อยเลยนะครับ ราคา 115 บาท แล้วก็ถ้าเป็นขนมปังฮอกไกโด ขนมปังเปล่าๆแบบนี้ก็ 40 บาท ไม่แพงเลยนะครับ และถ้าเอาแบบพร้อมสังขยาด้วยก็ชุดละ 79 บาท ส่วนอันนี้นำเสนออีกเหมือนกันนะครับ เป็นปังฮอกไกโดย่างเนย กินกับไอศครีมกะทิทรงเครื่อง ซึ่งไอติมกะทิเขาก็ทำเองอีกเหมือนกัน ขนมปังนี่เขาก็จะเอาไปย่างเนยก่อน ให้ดูวิธีทำนะ เดี๋ยวรู้ราคาแล้วจะตกใจ ขนมปังย่างเสร็จแล้วก็ใส่ข้าวเหนียวใบเตยกับข้าวเหนียว charcoal ลงไปรองด้านล่างก่อนนะครับ มีมันเชื่อมด้วย 1 ชิ้น แล้วก็จะมีลูกชิดเชื่อม เผือกเชื่อม มีอะไรอีกถั่วแดงนะครับ แล้วก็จะโปะไอติมกะทิสด 1 ลูกลงไปลูกใหญ่ๆเลย เครื่องจัดเต็มมาก ราดด้วยคาราเมล โรย crush กรอบๆนะครับ แล้วก็จะมีถั่วลิสง ตกแต่งสวยงามด้วยดอกไม้หรูหราไฮโซมาก และเขาขายราคา 45 บาท มันถูกไปไหมครับเนี่ย จริงๆเสิร์ฟแบบนี้ต้องมี 60 up นะครับ หรือว่าถ้าในโรงแรมต้องมีหลักร้อยแน่นอน แต่นี่ 45 บาท และอร่อยด้วยนะครับ ขนมปังดีอยู่แล้ว ส่วนไอติมกะทิเนี่ยก็จะหวานแบบพอดีพอดี กินแล้วไม่หนักปากมาก โดยรวมแล้วอร่อยเลย แล้วก็เมนูใหม่อีกอย่างหนึ่งก็คือแอปเปิลพายครับ มี 2 แบบคือแอปเปิลพายมันหวานกับมันม่วง พายที่นี่ก็จะทำสดอบสดที่ร้านเหมือนกัน โดยจะใช้เนื้อมันม่วงกับมันหวานญี่ปุ่น 100%นะครับ ห่อกับแป้งพาย และใช้แอปเปิลฟูจิอย่างดีเป็นตัวชูโรง ให้รสชาติหวานเปรี้ยวผสานกับความหวานมันของมันม่วง และมันหวานญี่ปุ่นได้อย่างลงตัว ราคาชิ้นละ 49 บาทเท่านั้นเองครับ ส่วนเมนูอื่นก็จะมีปังฮอกไกโดย่างเนยไส้ครีม มีแบบครีม original และครีมช็อกนะครับ โรยอัลมอนด์สไลด์นี่ก็ 45 บาท แล้วก็จะมีโชกุปังคัสตาร์ดลูกเกดนี่เพิ่งอบใหม่กำลังร้อนๆเลยนะครับข้างในเป็นไส้ลูกเกดที่เขาจะพันเข้าไปกับเนื้อขนมปังแล้วก็จะมีคัสตาร์ดด้วยเขาก็ทำเองที่ร้านเหมือนกันความหอมนี่ไม่ต้องพูดถึงนะนั่งอยู่เนี่ยกลิ่นหอมไปทั่วร้านเลยนะครับแล้วก็จะมีโชกุปังไส้แฮมแซนด์วิชโบราณนะครับอันนี้ก็จะฟิวชั่นหน่อยได้อารมณ์ความเป็นหมูหยองน้ำสลัดกับโชกุปังนุ่มๆเหนียวๆนะครับแล้วก็ส่วนอันนี้เป็นโชกุปังถั่วแดงตัวที่ขายดีมากๆอีกตัวหนึ่งนะฮะถั่วแดงก็กวนพันลงไปกับเนื้อขนมปังเช่นกันมีทั้งแบบก้อนและแบบแบ่งขายเป็นชิ้นด้วยนะครับและนอกจากเบเกอรี่แล้วเมนูใหม่แกะกล่องเลยนั่นก็คืออูด้งเส้นสดที่เราไปนั่นคือขายวันแรกเลยนะครับที่นี่เขาจะเริ่มตั้งแต่การทำเส้นอูด้งเองตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยแล้วก็จะเอามาผัดแทนเส้นสปาเกตตี้นะครับทำเป็นเมนูฟิวชั่นญี่ปุ่นอิตาเลียนโดยได้เชฟจากโรงแรมดังมาช่วยคิดสูตรอย่างจานนี้คืออูด้ง lobster bisque นะครับราคา 189 บาทเป็นอูด้งผัดกับซอสที่ได้จากการเคี่ยวกุ้ง lobster จนได้เป็นรสชาติที่เข้มข้นเสิร์ฟพร้อมกับกุ้งย่างนะครับตัวเส้นเหนียวนุ่มกำลังดีผมว่าแทนเส้นสปาเกตตี้ได้เลยนะอร่อยกว่าด้วยซ้ำต้องชมว่าเขาทำเส้นดีมากนะครับแล้วก็จะมีอีกหลากหลายเมนูจานนี้คืออูด้งเพรสโต้กุ้งแม่น้ำก็จะได้ความหอมความเป็นโหระพาอิตาเลียนจากเพรสโต้ซอสนะครับราคา 179 บาทแล้วก็จานนี้คืออูด้งแองโชวีมะกอกดำจานนี้อิตาเลียนจ๋าๆเลยแหละใครชอบรสชาติเค็มๆและกลิ่นเฉพาะตัวของปลาแองโชวีก็จะชอบจานนี้นะครับแต่โดยรวมแล้วผมมาชอบอยู่แล้วครับแล้วก็จะมีอูด้งคาโบนาร่าอันนี้ basic เลยแต่อร่อยมีความหอมมันทั้งตัวซอสครีมคาโบนาร่าและก็ชีสนะครับราคา 159 บาทแล้วก็จานนี้จะเป็นอูด้งโอริโอเบคอนนะครับเป็นอูด้งผัดใส่เบคอนกระเทียมพริกแห้งและชีสนะครับหอมใบโหระพานี่จะออกเผ็ดนิดๆราคา 169 บาทแล้วก็นี่คือ mac and cheese ครับเป็นมักกะโรนีอบชีสเสิร์ฟกับกุ้งแม่น้ำชีสเยอะเส้นนุ่มหอมราคา 129 บาทนะครับและปิดท้ายด้วยอูด้งข้าวซอยกุ้งแม่น้ำเป็นเส้นอูด้งในซุปข้าวซอยเสิร์ฟกับกุ้งแม่น้ำตัวน้ำข้าวซอยเข้มข้นดีนะครับพอมาเปลี่ยนเป็นเส้นอูด้งมันก็เข้ากันดีจานนี้จะออกเผ็ดและหอมเครื่องเทศมากราคา 179 บาทอันนี้เป็นเมนูอาหารที่เขาเพิ่งขึ้นมานะครับและนอกจากนี้ก็ยังมีเมนูเบเกอรี่ขนมอื่นๆอีกเยอะเลยนะทั้งเค้กกล้วยหอมออร์แกนิกนะครับขนมเปี๊ยะทุกอย่างทำเองหมดมาพิสูจน์ความอร่อยกันได้ที่ร้านเบคฮอกไกโดพัทยาครับเขามีสั่งออนไลน์ด้วยนะพิกัดและรายละเอียดดูเพิ่มเติมในคอมเมนต์นะครับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ